ได้อัญเชิญเสด็จลงมา ร่วมพิธีในคราวครั้งนี้ ขอทุกๆพระองค์ ในน้ำจงมาช่วยอวยชัยให้แก่ข้าพเจ้านักการบัดนี้
โน
ไสโยปิพุทธัสสะสิริมโต
โยปิพุทธัสสะสิริมโตอายามารสจัมปาปิมาโตประ
ราชจัม ปาราจักรินนคราช หรือ พ่อปู่พญานาคขาวของเรา พุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชา กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน โอจายามา อิเอกิเรสิกรตเตเห ลา อันรักษาในมโนสุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยานาม ขออัญเชิญเทพยานดาเจ้าทั้งหลาย ตนรักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์เสียงสถานหลวงกล่าว ทุกตนทุกองค์ก็อมมา พุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าจะไหว้ซึ่งพระพุทธคุณังธรรมคุณังวันทิสีตาวปุริสีตาไฟปุริสีตะไลแสนโกด อีกทั้งพระเพชรลุกันนักพระสิทธิวิสา อีกทั้งพระนาง อิติปิโสภควาข้าเจ้าจะชอนามามิหังปีเวนาสันติทุติยัมปีอุกาสมามิหังปีวิสาสันติอุกาสาวันทิทวารมโนทวารของพระพระเจ้านี้ด้วยเถิดบูชาดังนั้นแล้วขอสรรเสริญเอาบารมีคุณบารมีสีอสงไขยปลายแสนมหากัปขออัญเชิญเอาบารมีคุณพระธรรมเจ้า ทั้งเอาข้า ข้าพระเจ้าจะขอกราบทูลเชิญเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาให้มดมาให้เสียงคงเป็นแก่เจ้าครับเว้าแล้วอย่าสุขัดจัดกันลาบัดนี้ก็ข้านเธอโปรดเสด็จประดานประดานพร ให้ลูกหลานได้มีกินมีใช้โสอรหังโมเปิดไว้ให้เย็นยาที่สุดครับยังมณฑลพิธีนี้ด้วยเถินพระพุทธเจ้าครับประดานประดานครับยังมณฑลพิธีนี้ด้วยเถินองค์เจ้าปู่ พญาเพชรพัทรราชูพญาดำแสนสิริจันทรา แม่ย่ามนตานาคุมาเทวี ได้อัญเชิญเสด็จลงมา ก่อนจะทำพิธีข้าพเจ้าจะได้กล่าวสักการะพัสดุยุคการจำเดิมเริ่มแต่การดับขันธปรินิพพานณสมัยใกล้รุ่งคันเวลายามหนึ่งยังมีพระ
ทโยอิสิโนสาวกาสัพ
ปู่พญาดำแสนสิริจันทรา แม่ย่ามนตานันทุมาศเทวี นาคีผู้รักษาคุ้มทรัพย์พญานาคราช
ติมันเดปโมติตาชัยตถาปิมุตตสสิริมโตอายัม
ผ่านใบสีใด ผู้ใดทานมายี่สิบบาทให้กลับคืนไปยี่สิบ
ก็ได้เพราะว่าจะเป็นองค์เจ้าปู่องค์เจ้าย่าผ่านสีทองจะเป็นขององค์เจ้าย่าที่ท่านปกปักรักษาณสถานที่ตรงนี้ เป็นสิริเป็นมงคลได้มาสมทบก็ดีขอเรียนเชิญเจริญพรเด้อ หมายปัจจัยถวายใบสีเพื่อทำในการบูชาต่อพ่อได้ทำการกล่าวบูชาบวงสรวงเป่าเทวดาไว้ทั้งหมด
โอมนติตังพยามะนา
การบวงสรวงพญานาคนะคะก็ได้มีการสร้างองค์พญานาคปี ห้าเก้า นะคะแล้วก็มีการบวงสรวงไปแล้วครั้งหนึ่งก็คือเมื่อปี สองห้าหกศูนย์ ค่ะ ทางมหาลัยนะคะโดยท่านรองอธิการบดีนะคะท่านก็มอบหมายให้ผอ.กองต่างๆทั้งสามกองนะคะกองหนึ่งกองสองกองสามได้ support ชุมชนอย่างเต็มที่นะคะในเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้สำหรับการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
แล้ววันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
กิจกรรมในวันนี้นะคะช่วงเช้าก็จะเป็นทำบุญตักบาตรนะคะถัดมานะคะประมาณเก้าโมงนะคะก็จะเป็นบวงสรวง
คิดว่า เราจะจัดกิจกรรมนี้เป็นประจำทุกปีไหมคะ
ก็อยากอยากให้จัดเป็นกิจกรรมค่ะก็ต้อง รอเสียงตอบรับนะคะว่าการจัดงานครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะจาก ทุกท่านค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว
แล้วก็มาเห็นตรงนี้นะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะก็เลยคิดว่า สักวันหนึ่งจะต้องทำอะไรให้ได้พอดีเจ้าหน้าที่ได้มาติดต่อบอกว่าเอออาจารย์สร้างไอ้ตรงนี้ขึ้นมาตั้งปีห้าเก้าแต่มีการบวงสรวงครั้งเดียวทั้งๆที่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดศูนย์รวมของคน ทั้งสกลนครนะครับ ในฐานะที่ผมไม่ใช่คนสกลนครแต่ว่าสอนลูกศิษย์ลูกหาสกลนครนี่เยอะมากนะโดยเฉพาะเรื่องเห็ดเนี่ยไม่มีใครเชื่อว่าเรื่องเห็ดเนี่ยสกลนครทำเยอะที่สุดแต่ไม่มีใครรู้นะครับก็เลยมาคุยกับทางผู้จัดการของอุทยานบัวว่าเอาเลยอาจารย์จะหนุนหลังแต่ว่าเราไม่ขอเป็นประธานขอให้ทุกคนที่เป็นชาวสกลนครมาเป็นประธานร่วมกันวันนี้จึงเป็นวันประวัติศาสตร์ที่จะเห็นว่าเราไม่มีประธานแต่ว่าเรามีประธานร่วมกันทุกท่านแม้กระทั่งองค์รำเนี่ยที่มาที่มารำเนี่ยทุกคนรำกันหมดนะฮะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะบ้านของอาจารย์อยู่ที่นครพนมอยู่ใกล้ๆกับองค์พญานาคนะครับเห็นว่าพญานาคที่พระนครพนมเนี่ยตั้งประดิษฐานทีหลังเราหนึ่งปีแต่เขามีการบวงสรวงทุกปีแล้วก็บ้านเมืองเขาเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมามหาศาลแต่ตรงนี้เนี่ยเรามีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินถึงสี่พระองค์ได้เสด็จ แต่เรามีการบวงสรวงเพียงครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเลยมาคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่จัดงานบวงสรวงแล้วขอให้พี่น้องสกลนครเนี่ยมารวมใจกันเป็นไทยนครนะไทยสกลนคร วันนี้เราถึงเห็นบรรยากาศแล้วนี่แหละจะเป็นจุดจุดทำให้เกิดว่าต่อไปเนี่ยเราน่าจะจัดทุกปีจัดก่อนงานแห่เทียนแล้วก็จัดก่อนงานไหลเรือไฟเพราะฉะนั้นคนทั้งประเทศเวลามาเนี่ยมาผ่านตรงนี้ก็จะแวะมาอยู่ตรงนี้ก่อนมาพักตรงนี้ก่อนแล้ววันต่อๆไปก็จะไปงานอื่นนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ทางมหาลัยเนี่ย